บล็อก ลูกดี
นายกไม่ เดี๋ยวถ้าวันไหนไปชุมสภาเมื่อไหร่นะ บอกกันเนาะ จะมาคุยให้ฟัง
แกถามมากันก่อนเลยเราประชุมเลยไปแล้ว
มันจะทำงานใหญ่ๆได้ วันนี้ อันนี้มันแข่งม้วนมาอะไรกัน
ลูกดี
อับลินเนี่ยว่ามันเลยซ้ำยังไง
ลูกดี
แค่บอกเอามึงเอากันเลย ใครมาเป็นนายกกูก็อยู่ได้โอเคเลยผมบอกว่าเลยนะ คือผมเลือกทางเดินแล้วว่าผมเดินมัชฌิมาสายกลาง
ลูกดี นักกีฬาเส้นหลังครับ